ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว iClass นะครับทั้ง1และ2นะครับทุกท่านวันนี้ผมมีคู่หูของผมมาด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมอาจเชิดพงศ์ครับ
ก็วันนี้เราจะมารวมตัวกัน
ใช่ทำอะไร
เพื่อที่มาบอกกันว่ามันมีคำถามเข้ามามากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการว่าเฮ้ย
เออเออเออ
เราได้แชร์ไปแล้วใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันจะมีของเรื่องการสแกนลูกค้าใช่ไหมใน iClass 2แล้วก็
อืมอืม
ใน iClass 1เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเรื่องการเทคนิคในการ
ปิดการขายอ่ะ
โน้มน้าวอ่ะง่ายเทคนิคการเปลี่ยนขายแต่ คำถามก็คือที่ถามเข้ามาคือพี่ยังไม่ทันได้ไปสแกนลูกค้าลูกค้าก็ปฏิเสธเราแล้วจะทำยังไง
อืม ใช่อย่างเช่นอะไรนะอย่างเช่นสมมุติแบบประกัน
ประกันอย่างเงี้ยถ้าพูดเรื่องประกันไปปุ๊บ เรารู้ละเทคนิคการอ่านใจใช่ไหมเราอ่านใจเรารู้แล้ววิธีลูกค้าเป็นเงี้ยจะไปเข้าเขายังไงจะไป
อ่าใช่
สื่อสารเขาได้ยังไงแล้วรู้เทคนิคว่าเราจะปิดการขายไงแล้ว
เตรียมอาวุธพร้อมทุกอย่าง
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนประกันเอาลูกค้าบอกไม่เอา <laughs> ทุกอย่างจริงๆถ้าเป็นทุกอย่างรถเอยหรือทุกๆผลิตภัณฑ์นะมันเจอกันหมดอ่ะ
เอาไม่ว่าง อืมใช่
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันน่าจะยัง
มันต้องขายอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะใช่
ขาดอะไร <laughs> ที่จริงมันต้องขาดอะไรแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้พี่แอนพูดเรื่องของนี่ดีกว่าวันนี้ผมเอาชาร์ตของที่เรียกว่า Selling Cyclone มา
Selling Cyclone
นะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกระบวนการอย่างที่เอบอกไปเมื่อกี้คือ จริงๆทั้งหมดมันมีทั้งหมดเนี่ยมี6ขั้นตอนไซโคน6ขั้นตอนเลยตั้งแต่ create demand ให้ how to ตอบโจทย์ด้วย product สแกนลูกค้า build อารมณ์จบด้วยเหตุผลและสุดท้ายคุณถึงจะได้ดีล
ถูก
ไอ้การที่ไอ้คลาส1แล้วก็ไอ้คลาส2ที่เราสอนไอ้คลาส2เราสอนการสแกนลูกค้าไอ้คลาส1เราบอกวิธีการที่แบบคุณ
ใช่ ใช่คุณ
build อารมณ์ใช่ป่ะคุณโน้มน้าว
โน้มน้าวเพราะว่าลูกค้าเนี่ยลูกค้าตัดสินใจซื้อด้วยเหตุผลลูกค้าตัดสินใจซื้อด้วยอารมณ์แล้วค่อยหาเหตุผลมา support ถูกไหมอันนั้นก็เป็นเทคนิค
มา support ใช่แล้วสุดท้าย คุณก็ได้ดีลแต่ว่าลักษณะนั้นเนี่ยมันจะได้ลักษณะในกรณีที่ว่าลูกค้า
ลูกค้าเดินเข้ามา
เขาเดินมาหาคุณที่โชว์รูมเขาโทรมาหาคุณเขาบอกเฮ้ยเขาอยากจะได้ของไอ้แบบประมาณเนี้ยคือหน้าที่คุณก็คือแค่ว่าลูกค้าเขาเดินมาหาคุณแล้วอะเขาเดินมาถึงข้างหน้าแล้วอะ
อืม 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 อืม
คุณขายเขาให้สำเร็จอะคุณปิดการขายเขาให้ได้อะ
อืม แค่คุณสแกนเขาได้ว่าเขาเป็นคนประเภทไหน คุณก็เข้าถึงเขาได้ละแล้วคุณก็โน้มน้าวเขาด้วยอารมณ์
ใช่
แล้วก็หาเหตุผลมา support จบ
ถูก
ขายได้แล้วลูกค้าเดินเข้ามาแต่
ใช่แต่ว่าเฮ้ยแบบถ้าลูกค้าที่แบบว่ายังไม่ได้สนใจไอ้ของอันนี้เลยอ่ะเนี่ยคุณจะทำยังไงผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะอย่างสมมติแบบ iPhone อ่ะผมยกตัวอย่างเลยสมมติย้อนกลับไปเมื่อประมาณ7ปี7หรือกี่ปีแล้ว7อาจจะ7หรือ7หรือ10ปีที่แล้วอ่ะ
ในเราๆ10 ปีนี้แล้วกันประมาณนั้น
สมมุติว่าแบบก่อนหน้านี้คุณใช้โนเกียอยู่อ่ะคุณใช้โนเกียราคาประมาณแบบ
อืม
15,000 บาทอยู่นะ
อืม
แล้วอยู่ๆปุ๊บมีเซลล์คนหนึ่งนะเขาเดินเข้ามาเซลล์คนเนี้ยเขาเก่งเรื่องการสแกนคนมากเลยนะเขารู้ว่าคุณเป็นนักวิชาการคุณต้องการเรื่องสเปคคุณต้องการอะไรนู่นนี่นั่นเขารู้หมดเลยนะแล้วเขาก็มีเทคนิคการปิดการขายพร้อมเข้ามายื่นปุ๊บเอาไหม
อืม อืม
iPhone 27,000
ทำไมกูต้องเอาวะ มันคืออะไรอ่ะ
ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือแบบคือ
คือเอาง่ายๆถ้าเกิดสตีฟจ็อบส์เขาไม่มาบอกว่าโหโทรศัพท์เขาแบบมีอะไรมาก่อนอย่างเงี้ยอยู่ดีๆแบบเดินมาปุ๊บมันเป็นโทรศัพท์ไร้ปุ่มอ่ะ
อ่า เออ
27,000อะก็ไม่เอาไง
มันคืออะไรวะแล้วมันได้ยังไงวะอะไรถูกปะเออแต่ว่าสิ่งที่สตีฟจ็อบส์เขาทำอะไร
อืม อืม
ลองสังเกตดูดีๆนะเดี๋ยวทำคืออะไรอันดับแรกเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ย
อืม
มันจะไปยังไงคุณลองคิดภาพดูถ้าสมมุติว่าถ้าคุณออกไปข้างนอกแล้วคุณสามารถมีสามารถมีโทรศัพท์มือถืออะที่แบบว่าที่แบบเหมือนคอมพิวเตอร์อะคุณสามารถต่อเน็ตได้ตลอด
อืม อืม
แล้วข้อมูลทุกอย่างหรือว่าเพลงทุกเพลงหรืออะไรเนี่ยคุณสามารถ sync มันรวมกันได้ในโทรศัพท์เครื่องเดียว
อืม
แล้วคุณสามารถเอาอันเนี้ยไปใช้ที่ไหนก็ได้
อืม
เออคุณแบบคุณรู้สึกว่าถ้าคุณมีไอ้อุปกรณ์ที่ทำได้แบบนั้นเนี่ย
อืม
คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณจะง่ายขึ้นไหม
อืม
คุณจะสะดวกสบายขึ้นไหมเออฟังปุ๊บเฮ้ยจริงว่ะใช่ป่ะแล้ว
อืม
คุณรู้เปล่าว่ามันมีเทคโนโลยีอันนึงนะเขาเรียกว่า cloud technology
อืม
ที่มันสามารถจะลิงก์ทุกๆอย่างข้อมูลทุกอันเนี่ยมันลิงก์ขึ้นไปเก็บไว้บน cloud
คือคุณไม่ต้องมีแบบว่าอะไรว่า memory เยอะอะไรเงี้ย
ไม่ต้องมี memory ใช่คุณสามารถลิงก์เก็บไว้ cloud แล้วสุดท้ายคุณจะเอาอะไรข้อมูลมันสามารถ sync มาที่โทรศัพท์หรือจะเป็น iPad หรือทุกทุกอ่ะอุปกรณ์ทุกๆอันเนี่ยจะสามารถลิงก์ข้อมูลตรงนั้นได้หมดเลยอ่ะ เฮ้ยมันก็น่าสนใจแล้วสิ่งที่ตอบโจทย์ได้เนี่ย
สตีฟจ็อบส์บอกว่า
iPhone iPod iPad ลิงก์กันด้วย iTunes
พูดง่ายเขาเตรียมการขายไว้เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ปุ๊บพอคุณเริ่ม get ตรงนี้แล้วปุ๊บเฮ้ยเออบางคนบางกลุ่มก็อาจจะซื้อเลยสมมติบางคนซื้อออนไลน์เลยซื้ออะไรเลยถูกไหมแต่ว่าบางคนก็อาจจะเฮ้ยเออว่ะมันเจ๋งจริงว่ะแต่ว่าเฮ้ยหรือว่าอย่างนี้เฮ้ยมันมียี่ห้ออื่นไหมมันมีอะไรไหมเขาอาจจะเดินเข้ามาที่โชว์รูมคุณ
อืม
ทีนี้แหละ มันก็จะไปเข้า
ก็จะเข้าขั้นเข้า
step ละ
step ใน I1 I2 ก็คือคุณสแกนลูกค้า
อ่า
ลูกค้าเป็นประเภทไหนแล้วก็บิวอารมณ์
ใช่แล้วสุดท้ายจบด้วยผลอย่างเช่นยกตัวอย่างนะสมมติสแกนแล้วปุ๊บเฮ้ยคนเนี้ยเขาเป็นแบบเป็นนักโซเชียลอ่ะถ้าใครที่เข้าไอคลาสสองนะจะรู้ว่านักโซเชียลชอบแบบอะไรที่มันเป็นเทรนด์ใช่ไหม
อืม อืม
มัน cool มันเจ๋งๆใช่ไหมเสร็จปุ๊บคุณรู้แล้วว่าเฮ้ยคนเนี้ยเขาเป็นแบบเป็นนักโซเชียลเว้ยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยพี่ มันมีรุ่นใหม่ออกมานะเป็น limited edition
ถือก็เท่ละถือก็เท่ละเอาอย่างเงี้ยของพี่ถือก็เท่ละเสร็จ
อ่า สมมุติ สีทองสีทองแบบ
อืม
พิเศษอะ limited edition อะไม่รู้มันออกมาจริงป่ะนะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะสีเออใช่ไหม
ออกมาจริงออกมาจริง คือตอนแรกสีทองก็คิดประมาณนั้นนะคือแบบว่าอันนี้ก็ขายนักโซเชียลถ้าขายนักรบก็โทรศัพท์ที่มีทุกอย่างอ่ะพี่ใช้ได้หมด
อืม อืมใช่ใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยแล้วคุณก็จบไง
อืม
แล้วคุณก็ปิด
ใช่
แล้วคุณก็ได้ดีล
อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ไกลตัวนิดนึงแต่ว่าเราเห็นภาพอยู่นะครับตัวอย่างอย่างเช่นแบบยังไงอย่างกรณีหนึ่งผมขายรถใช่ไหม
อ่า เออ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 เอา
ทุกคนจะรู้อยู่ขายรถเนี่ยการจะสแกนคนถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาหาผมที่โชว์รูมเลยสิ่งแรกเลยคืออะไรรู้ป่ะถ้าเกิดเขาเข้ามาหาเขาแน่นอนเขามีความต้องการแล้วไอ้สามขั้นตอนบนตัดไปได้เลย
ถูกต้อง
พอเขาจะมาปุ๊บเรามาเขาจะมาซื้ออยู่แล้ว
เออเออเออ
เราแค่สแกนว่าเขาเป็นคนประเภทไหนพอรู้ว่าเขาเป็นคนประเภทไหนก็แค่
อืม
บิวอารมณ์ให้ถูกจุด
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใช้หลักในขั้นหนึ่งก็คือเนี่ยหาวิธีบิวด้วยเหตุผล
ใช่ใช่ก็อย่าง ใช่ก็อย่างที่เอบอกโดยปกติอยู่แล้วสมมติเฮ้ยถ้าเขาเป็นแบบเป็นพวกนักรัก
อืม
ก็ต้องเฮ้ยความปลอดภัยของครอบครัว
ใช่
เป็นนักโซเชียลก็ต้องแบบเฮ้ยเทรนด์มันล้ำๆทันสมัยนะวิชาการเฮ้ยความปลอดภัยเทคโนโลยีแอร์แบ็ก
ทันสมัย
นู่นนี่นั่น
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นแต่ทีนี้
ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่เขาไม่ได้แบบสนใจเรื่องรถของคุณเลยหรือผลิตภัณฑ์อะไรของคุณก็แล้วแต่ทำไง
อ่า
ถูกปะ
เออ
นี่คือคำถามไงถูกปะนี่คือคำถามของวันนี้เลยที่พี่น้องทุกคนถามเข้ามาว่านั่นแหละทำยังไง
ทำยังไง
ผมก็เจอนะครับปัญหานี้ไม่ใช่ไม่เจอนะ
เออเออลองเล่าดิเจ๋งมากเลยอันเนี้ย
ไม่ใช่ไม่เจอนะก็คือปกติไอ้อย่างเงี้ยมันง่ายๆแล้วมันหมูสแกนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้แต่คราวนี้เราจะสร้างยังไงคือลูกค้าเขาไม่ได้อยู่ในวงจรของเราเลย
อืม
เขาไม่ได้อยู่ในวิถีของเราเลยด้วยความว่าเขาแบบไม่ได้สนใจจะต้องการมีประกันหรือว่ามีรถของคุณด้วย
อืมอืม
คราวนี้ผมก็ต้องไปแกะก่อนนิดนึงคราวนี้ผมก็ต้องเริ่มการสร้าง
อืม
demand ให้กับลูกค้าคนใหม่คนนั้นทำยังไง
อืม
อย่างเช่นผมรู้ว่ามันต้องมีข้อมูลลูกค้านิดนึงนะคุณก็ต้องทำ research ไม่ใช่คุณไม่ทำเลย
อืม
คุณก็ต้องรู้ก่อนนิดนึงก็คือคุณก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเช่นลูกค้าคนนี้ทำรับเหมาใช่ป่ะเขาต้องไปรับงานให้แบบโอ้โหนักธุรกิจ
อืม อืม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 
ใหญ่ๆหรือว่าแบบเป็นอะไรอย่างนี้เขาก็ต้องอยู่สังคมใช่ไหม
อืม
ผมก็แน่นอนถ้าเกิดผมเดินไปพี่ครับผมเป็นตัวแทนจากขายรถครับ
เออ
อ๋อไม่เป็นไรน้องพี่มีแล้วพี่ไม่ชอบรถมันจะถูกผลักอย่างนี้ไงมันจะจบแต่แรกเลยแต่ถ้า
อืม อืม
ผมเข้าไปแบบว่า อ๋อพี่ทำแบบนี้ธุรกิจแบบนี้อยู่แล้วครับอะไรเงี้ยแล้วงี้พี่ต้องไปเจอคนใหญ่คนโตเยอะแยะเลยดิอะไรเงี้ยพี่ต้องไปเจอคนเต็มไปหมดเลยแล้วคราวนี้
อืม อืม
แล้วปกติพี่ connect ไงครับพี่แค่แบบดีลติดต่อแล้วพี่ก็ จบแค่นี้หรอ
อืม
หรือว่าพี่ต้องแบบไปร่วมงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม
พี่รู้เปล่าว่าการที่จะ connect คนแบบนี้มันมีหลายวิธีนะไม่ว่าจะแบบเป็นเรื่องแบบพี่ถ้าพี่ตีกอล์ฟเป็นเนี่ยพี่แบบว่ามีแบบหนทางเชื่อมเต็มไปหมดเลยหรือว่าถ้าแบบพี่แบบใช้อะไรที่เขามีอ่ะเห็นไหมไอ้พวกคนแบบรวยๆส่วนใหญ่เขาก็ใช้อะไรรถยุโรปกันหมดถูกป่ะรถยุโรปอะไรเงี้ยตอนนี้ปัจจุบันพี่
อืม อืม อืม
ถูกไหมรถยุโรปก็จะมีคลับมีสมาคมมีอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่
อืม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 
พี่รู้เปล่าว่า รถยุโรปเดี๋ยวนี้2 ล้านต้นซื้อได้นะพี่ใช้รถญี่ปุ่นตัวท็อปเนี่ยราคาเกือบ2 ล้านนะพี่รู้ป่ะ
อืม
เนี่ยพี่ไปลองหาได้เลยมันมีรถวันโวมีเบนซ์มี
อ่า
BM มีอะไรประมาณ2 ล้าน
อืม
ประมาณแค่นั้นเองเนี่ยนี่คือแบบว่า พี่จะได้เข้าไป connect กับเขามากขึ้น
อ่า
นี่ไปเปิดแล้วเฮ้ยทำให้เขารู้แล้วว่าเขาต้องการเฮ้ยที่จริงเขาควรจะมีนี่หว่าเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยสามารถทำให้ไปเชื่อมกับคนอีกระดับได้
ใช่ ใช่ใช่คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้อยาก
อาจจะไม่อยากได้
ได้ลดหรอกแต่ว่า
แต่ว่าต้องการ connection ต้องการอะไร
อ่า
เรารู้จุดไงพอเรารู้จุดเสร็จปุ๊บทำไง
นี่ไง
พอเขารู้นี่เขาตอนนี้เขาต้องการรถยุโรปไงนี่ไงพี่เบนซ์ไงคันนี้2 ล้านต้นๆเองนะ
เออ แล้วก็ค่อยไปเข้ากระบวนการปกติ
ครับแล้วก็สแกนต่อ
ใช่
แล้วก็บิว
ใช่
ด้วยอารมณ์
ใช่
เขาต้องมีแล้วไงตอนนี้
อืม
แล้วก็จบด้วยเหตุผล ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโปรโมชั่นอยู่
อืม
คือถ้าพี่ไม่ได้ช่วงนี้ราคามันจะดีดกลับไปใหม่
อืม
แล้วก็ดิว นั่นแหละ
นี่คือ key
เออ
นี่คือ key
เอาไปใช้ได้เลย
อีกสักตัวอย่างหนึ่งไหมครีม
ครีมวันก่อนดูเรื่องของครีมหอยทาก
ครีมครีมครีม
<laughs> มันมีคนมีแบบว่าเป็นหมออย่างนี้เลยเป็นหมอเป็นแพทย์แบบมาเลยแบบว่ามานั่งพูดว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
ผิวหน้าของคนเราเนี่ยมันจะทำให้มันแบบ มันจะทำให้ฟลิงได้ไงมันจะแบบเจ๋งได้ไงมันจะเด้งได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาบอกว่ามันมีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากเลยว่าแต่ตอนนี้ที่สิ่งที่แบบว่าวิจัยมาแล้วว่ามันมีสารอะไรไม่รู้นะผมไม่ค่อยรู้เรื่องก็มันมีสารอะไรสักอย่างแต่ผมดูเลยนะเว้ย
เนียน อ่าอ่าอ่า <laughs>
<laughs> คือด้วยมนุษย์อะจำไว้นะเว้ยไม่อยากดูดีอะมันเป็นอะไรที่มันอยากดูดีอยู่แล้วคุณขายของอะไรก็แล้วแต่มนุษย์อยากดูดีอยากปลอดภัยอยู่แล้วแต่มันไม่มีใครเป็นเราไง
คืออยากหน้าเด้งพูดงั้นเลย เออ create demand แล้ว
เออเขาดี
demand อยากดูดี create demand แล้ว
เอออยากดูดี ปุ๊บสักพักหนึ่งเขาก็บอกเฮ้ยมันมีแบบครีมเต็มไปหมดเลยแต่วันนี้เขาจะไปเน้นที่ตัวของหอยทาก
อ่า
แล้วเขาก็มาสกัดกันให้ดูเลยเนี่ยวิธีการทำเนี่ยสกัดเนี่ยหอยทากเขาเป็นหอยที่เลี้ยงเองนะเว้ย
อ่า
ต้องเป็นหอยที่เลี้ยงเองไม่ใช่
จากสแกนดิเนเวียด้วย
แบบไปจับมาตรงนู้นมานั่นอะไรเงี้ยแล้วเขาต้องเป็นหอยจากประเทศนี้ด้วยนะเว้ย
อ่า อื
เพราะมันจะเข้ากับผิวหน้าคนเอเชียเว้ย
ม อืม
สกัดให้ดูสดๆเลยแล้วก็แบบเนี่ยนี่คือการสกัดหอยทากเพื่อจะเอาเพปไทด์อะจำได้ละ
เพปไทด์
อะไรไม่รู้แม่ง
เพปทินอะไรอย่างเงี้ยออกเพปไทด์
เพื่อ จะสกัดมันออกมาเพื่อเอามาให้มันใช้กันหน้าเรา มันต้องใช้กันแบบนี้ถึงจะเข้ากับคนเอเชียด้วย
อ่า
เนี่ยเพราะฉะนั้นจะไปเลือกครีมหอยทากก็ควรจะดูดีๆว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าจบแค่นั้น
อ่า อืม อ่า ฮะ ให้ how to ให้
เออ
clear demand อยากหน้าเด้งให้ how to ว่าเฮ้ยครีมหอยทากแม่งดีแม่งเจ๋งยังไง
ใช่
จบแค่นั้น
Search World Wide Web เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่ากูขายด้วยก็ไปบอกว่าเนี่ยก็หมอทำวิจัยอยู่ก็ไปดูงานวิจัยได้แม่งพออ่านงานวิจัยเสร็จข้างล่างแม่งขาย
อ่า เออนี่ไงตอบโจทย์ด้วย Product เลย นี่ไง
เขาก็มีผลิตภัณฑ์ของเขารองรับตอนนี้อารมณ์ของเรามันได้แล้วไง
ใช่
แล้วคราวนี้
สุดท้ายเราจะไม่ต้องไปตรงนี้เลยก็ได้เผลอๆพอรู้ปุ๊บเห็นออนไลน์ปุ๊บสั่งซื้อปุ้งซื้อมากี่อันละวันนั้นนะ
ถูกต้องอาจจะจบที่ตรงนี้ได้เลย ยังไม่ได้ซื้อ
เอาเหรอ
เพิ่งดู
<laughs> เกือบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวใช่ไหม
แต่ใช้เวลาหลายชั่วโมงดูเนี่ยว่าคือที่คือการมันสร้างได้ของพวกนี้มันสร้างได้
นี่ ใช่ใช่นี่ไงแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นสมมติถ้าอยู่ๆมีด็อกเตอร์คนหนึ่งเอาครีมหอยทากมาขายเอเทน
ถ้าสมมุติเขาเดินมาปุ๊บ
อยู่ๆมาเข้า process ตรงเนี้ย
เฮ้ย
เอเทนรู้เป็นนักรบว่ะยื่นครีมหอยทาก
น้องอ่ะสมมติ พี่เป็นด็อกเตอร์ก็ได้พี่ได้อยู่
เออ เอาไหมครีมหอยทากใช้แล้วหน้าเด้งหน้าหล่อ
มึงบ้าไหมกูใช้ครีมหอยทาก มันจะเกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมา
จบเลยแล้วยิ่งเป็นนักรบมาพูดถึงเฮ้ยหอยทากจบเลยเขาไม่ฟัง
บ้าป่ะ ถูกไหมอาจจะขัดกันนิดนึงทุกคนจะบอกว่านักรบมันควรจะนี่ใช่ไหมเข้าไปตรงๆใช่ป่ะแต่คุณไม่สร้าง
อ่า
demand แล้วไงคุณไปถึงประกันพี่
ใช่ เออ
รถพี่
มันปิดเลยนะมันปิดเลยนะมันไม่ใช่เลยนะ
ครีมหอยทากแม่กูนี่ไม่ใช่ครีมหอยทากมันต้องมีอารมณ์นั้นอยู่แล้ว
เออ ใช่แต่ถ้าคุณบอกก่อนเฮ้ยหน้าทุกคนแม่งดูดีได้ทุกคนว่ะแม่งดูดีขึ้นได้ทุกคนอันนั้นคือเป็นการ create demand ข้างบน
แล้ว
คนละอันกับตรงนี้นะ
ก็มีอะไรผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องเต็มไปหมดเลยที่มันใช้คุณควรใช้ให้เหมาะกับทุกสภาพผิว
อ่า นั่นแหละ
หอยทากแม่งสึกเหมาะกับทุกสภาพผิวเข้าใจปะ
เออ
นึกออกปะ
นั่นแหละไอ้นี่คือ key เลย Key เลยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเนี้ยที่วันนี้ที่เราจะบอกเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยไอ้ I1 กับ I2 ที่เราพูดกันเนี่ยคือ I1 เนี่ยเป็น I2 อันแรกอ่ะการปิดการขายการบิวด้วยอารมณ์
อืม อืม
และจบด้วยเหตุผลว่าเฮ้ยมีเหตุผลอะไรทำให้คุณต้องซื้อเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ซื้อจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคือแบบนี้
อืม อืม อืม
แล้วก็ I2 ก็คือบอกว่าเฮ้ยวิธีการอ่านใจถูกป่ะ14 เทคนิคอ่านใจให้ได้นิ้วก็คือการที่คุณสแกนคนน่ะคุณรู้ว่าคนแบบไหนควรจะไปเข้าปิดการขายแบบไหนไอ้นั่นน่ะพวกเราเรียกว่า
อืม
process การ selling
อืม
แต่อย่างที่บอกคือคุณจะสามารถขายได้เฉพาะคนที่เขาอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่จะไปตอบโจทย์เขาแบบนี้อยู่แล้วอ่ะกลุ่มนั้นอยู่แล้วซึ่งกลุ่มมันอาจจะเล็กหรือใหญ่อันนี้ไม่รู้
อืม ใช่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 
แต่
คือมันเล็กไปมันเหมือนคุณรอโอกาสอะ เข้าใจปะยกตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันนะเรื่องของอะไรประกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ประกันใช่
เออประกันอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบว่า พี่อ่านเมื่อกี้พี่อ่านเล่าเรื่องอะไรวะโฆษณา
เหมือนโฆษณาเหมือนพวกแบบเหมือนถ้าคุณสังเกตนะเหมือนพวกไทยประกันชีวิตอะไรผ
เล่าให้ฟังหน่อย หุ้นอะไรพวกเนี้ยทั้งหมดอะเอาประกันแล้วกันวันนี้
มจำโฆษณาไม่ได้แต่ไทยประกันชีวิตสังเกตป่ะเวลาแบบที่โฆษณาเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเวลาเขาโฆษณาเขาจะไม่ได้โฆษณาแถวๆนี้นะเขาจะไม่โฆษณาบอกว่าเฮ้ยประกันเขาแบบนี้เขามีประกันอะไรบ้าง1
เออ
2 3 4 5ผลประโยชน์มีอะไร1 2 3 4 5 ราคาเบี้ยเท่าไหร่เขาไม่ได้พูดแผนกนี้ส่วนนี้นะแต่ว่าเขาพูดในส่วนนี้ไงสังเกตว่าโฆษณาจะมีบางอันที่แบบว่าสมมติแบบมีการป่วยหรือมีการอะไรเกิดขึ้นอยู่ในฉุกเฉินอยู่ในป่าอะไรเงี้ยสุดท้ายปุ๊บมีฮอมารับ
อืม อืม อืม
แล้วก็เริ่มรับไปแล้วก็รับแล้วก็เอาไปรักษาพยาบาลแล้วสุดท้ายก็เฮ้ยปลอดภัยทุกคนปลอดภัย
อืม
นี่ไงเฮ้ยแล้วสุดท้ายอาจจะมีแบรนด์เล็กๆเองภายในชีวิตนี่ไงมันเขียนดีมาไงว่าเฮ้ยแบบ
อืม
ว่ะแล้ว
ไม่มี มันมีมันควรจะมีนะเว้ยอะไรเงี้ย
แล้วถ้าวันหนึ่งเราเกิดแบบฉุกเฉินแล้วเราไปป่วยอยู่ในกลางป่าหรือไปอะไรแบบนั้นเนี่ย
อืม อืม
แล้วเราจะทำยังไงวะ
อืม
อ๋อเพราะนั้นเฮ้ยมันมี how to เฮ้ยไอ้พวกประกันหรือว่าอะไรเนี่ย
มันมีเต็มไปหมดเลยนะคุณควรจะมีนะเต็มไปหมดเลย
คุณสามารถที่จะใช้ตรงเนี้ยเพื่อที่จะแบบป้องกันชีวิตคุณได้อะ
เออ
แล้วเขาแอบมีแบรนด์ไทยประกันชีวิต
เออ
หรืออะไรหรือยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้
ก็แสดงว่าฮอเมื่อกี้ของเขา
มีของยี่ห้อนั้นน่ะมีแอบปุ๊บอยู่ปุ๊บ
เออ ใช่
นี่ไงจากคนที่แบบไม่ได้สนใจเรื่องประกันเลยนะเฮ้ย
เริ่มตระหนักเริ่มตระหนัก
เริ่มตระหนักหลังจากตระหนักเสร็จปุ๊บคุณก็อาจจะไป search เน็ต
อืม
แล้วคุณก็อาจจะโทรไปถามตัวแทนประกัน
อืม
ถูกไหมเนี่ยมันถึงจะเข้า process ที่เนี่ยเขาอาจจะเข้าไปถามคุณละคุณใครที่เป็นตัวแทนประกันอยู่อ่ะเขาจะโทรเข้าไปถามคุณไง
อืม ใช่ ใช่หลังจากโฆษณาจบก็อาจจะมีคนวิ่งเข้าหาคุณทันทีเออ
แต่นั่นมันคือสิ่งที่เขาสร้างมาให้คุณแล้วไง
ใช่ให้คุณทำแค่ selling แค่เนี้ยเออ
part ตรงนี้ใช่
แล้วสิ่งที่วันนี้คุณมาบอกก็คือทำไมแบบคุณเข้าไปหาลูกค้าใหม่ๆไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ดูโฆษณาคุณไงเขาไม่ได้ดูว่าทำไมเขาต้องมีไงเออแล้วเขาไม่ได้ดูแบบเขาไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจำเป็นต้องมีถูกป่ะเนี่ยคุณก็ทำได้แค่กรอบแคบๆเล็กๆ
นั่นแหละ ใช่ ถูกต้อง
ที่มีถ้าเกิดคุณยังรู้แค่นี้
ถูกต้อง
นะครับแต่มันจะดีกว่าล่ะถ้าคุณรู้ไว้ตรงนี้ด้วยอ่ะคุณสามารถสร้าง demand ได้เองอ่ะ
ใช่ใช่ซึ่งใน i3 ที่เรากำลังจะ launch กันต่อไปเนี่ยก็คือใน i3 เนี่ยเราจะมาบอกวิธีตรงนี้แหละ i1 รู้แล้ววิธีการปิด i2 สแกนและ i3 วิธีการสร้าง demand หรือการทำ marketing ตรงเนี้ยทำยังไงที่จะแบบเฮ้ย
ให้คุณเป็นเจ้าตลาดคุณเองโดยไม่ต้องไปง้อต้นสังกัดคุณโดยไม่ต้องไป
เอา ใช่คุณ create demand ให้ตัวคุณเองอะแล้วคุณเจ๋งขนาดไหนคุณ
มากมาย
create demand ให้ตัวคุณเองแล้วคุณก็ขายด้วยตัวของเองด้วย
ถูก
3 in 1 เลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเป็นอะไรนะเป็นอันสุดท้ายของไตรภาคการขายทั้งหมดของ
อันนี้
Selling Cyclone ทั้งหมด
พูดง่ายเป็นหนังอะเป็นหนังอะเป็นหนังอะไตรภาคคืออันนี้ถ้าจบ
<laughs>
process นี้คุณรู้คุณจะรู้ทั้งหมด
การขายทั้งหมดนะครับก็ไม่อยากให้พลาดเราเช่นเคยในไอคลาสของเราก็คือจะไม่ใช่เป็นทฤษฎีจ๋าจะเป็นแบบเฮ้ยทฤษฎีอะไรแบบเล็กๆแหละแล้วก็เอาไปใช้จริง ตัวอย่างจริงๆและคุณก็สามารถถามตอบได้ตลอด
ใช่ นั่นแหละก็อย่าลืมมีซีรีส์นี้ไว้ในครอบครองนะครับ
โอเคก็รายละเอียด
<laughs> ครบนะฮะ Selling Cyclone
ใช่รายละเอียดก็น่าจะอยู่ข้างล่างเนาะก็ pre-order วันไหนก็รายละเอียดน่าจะอยู่ข้างล่างแล้วก็ถ้ารายละเอียดข้างล่างไม่มีก็สามารถติดต่อคุณ Line ID คุณแจน แจน.อาริรักษ์
โอเค
นะครับก็
เดี๋ยวเจอกันในคลาสแล้วกัน
เจอกันในคลาสสวัสดีครับ
ครับ